สวัสดีครับ ผมเป็นผู้จัดการฟาร์มไก่เนื้อเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งเรื่องมีอยู่ว่า ฟาร์มไก่เนื้อเล็กๆแห่งนี้ ทุกวันผมให้อาหารไก่ตามปกติ ดูเหมือนทุกอย่างจะเรียบร้อยดี แต่พอถึงวันจับไก่ ไก่ก็ทยอยหายไปทีละตัวตามกำหนดที่ต้องส่งตลาด สิ่งที่ตามมาคืออาหารไก่เหลือกองเต็ม เสียเงิน เสียพื้นที่จัดเก็บ แถมบริหารงานยากขึ้น ผมเลยตัดสินใจใช้ Excel วี บี เอ มาช่วยวิเคราะห์ข้อมูล โดยการประยุกต์หลักการ Operation Research ใช้วิธีการ Rolling Horizon Planning หรือการวางแผนแบบต่อเนื่อง ปรับใหม่ไปตามสถานการณ์เรื่อยๆ เพื่อให้การสั่งอาหารพอดีกับจำนวนไก่จริง โดยส่วนแรกที่หน้ากด Param ไปที่หน้า Calculate ซึ่งจะใส่ข้อมูลกำหนดเงื่อนไขต่างๆของฟาร์มเช่น วันที่ลูกไก่เข้าฟาร์มวันแรก จำนวนไก่ในฟาร์มที่หนึ่ง จำนวนไก่ในฟาร์มที่สอง น้ำหนักของอาหารแบบที่ A และแบบที่ B และแบบที่ C แล้วกด Save Data ข้อมูลจะถูกบันทึกลงช่องต่างๆของชีต Calculate และ Diary ซึ่งเงื่อนไขตายตัวที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้คือ การสั่งอาหารต้องสั่งขั้นต่ำ สามร้อยยี่สิบ กระสอบ ซึ่งสามารถปนกันได้ ซึ่งคลังเก็บอาหารไม่สามารถเก็บได้เกิน สี่ร้อยห้าสิบ กระสอบ และอาหาร A ไม่สามารถกินได้เกิน แปดร้อยยี่สิบ กระสอบ อาหาร B ไม่สามารถกินได้เกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย กระสอบ และอาหารแบบ C ไม่สามารถกินได้เกิน แปดร้อยยี่สิบ กระสอบ ต่อมากลับไปที่หน้าเมน ไปที่หน้าไดอารี่ ใส่ข้อมูลประจำวัน วันที่ อายุ โรงเรือน อาหารที่ใช้เป็นแบบไหน และกี่กระสอบ สุดท้ายคือจำนวนไก่ที่ตาย ซึ่งพอกด Save Diary ระบบจะบันทึกข้อมูล และคำนวณหาอาหารคงเหลือในคลัง ซึ่งจะมีอยู่แล้วในแบบ A สี่ร้อยห้าสิบ กระสอบ ซึ่งถ้าบันทึกไปเรื่อยๆ ในทุกๆวัน จนกระทั่งอาหารต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กระสอบนั้น ระบบจะแจ้งเตือนให้สั่งเพิ่ม และคำนวณออกมาว่าจะสั่งอาหารแบบไหน จำนวนเท่าไหร่ ซึ่งในตัวอย่างต้องสั่งอาหาร A มาอีก สามร้อยสามสิบเอ็ด กระสอบ จากเงื่อนไขข้างต้นที่กำหนด ส่วนต่อมาคือส่วนของ Harvest หรือการจับไก่ บันทึกอายุน้ำหนักของกล่อง จำนวนไก่ต่อกล่อง และน้ำหนักรวม ซึ่งสามารถกด Calculate เพื่อคำนวณหาน้ำหนักเฉลี่ยของไก่มาได้เลย ส่วนต่อไปคือ Problem หรือการแก้ไขข้อมูล โดยถ้าไม่มีเงื่อนไขที่ต้องการแก้ไขเพิ่มเติมจากเงื่อนไขแรก สามารถกด Calculate เพื่อดึงข้อมูลจาก Sheet Diary มาสร้างกราฟทั้ง สิบสอง รูปแบบเพื่อวิเคราะห์ได้ สามารถดูกราฟทีละชาร์ตได้ และเพิ่มเติมสำหรับ Windows สามารถ Export to พี ดี เอฟ เพื่อสร้างไฟล์ พี ดี เอฟ เพื่อส่งออกข้างนอกได้ สำหรับการแชร์ไฟล์ข้อมูล ต่อมาคือ Tool and All Diary จะเซฟข้อมูลจาก Sheet Diary และ Harvest เพื่อนำมาอ้างอิงในการวิเคราะห์รอบต่อๆไป และเตรียมพร้อมสำหรับการเลี้ยงไก่เนื้อในรอบใหม่ ผลลัพธ์คือ อาหารไม่เหลือเกินจำนวนอีกแล้ว ฟาร์มบริหารง่ายขึ้น และนี่แหละคือพลังของ วี บี เอ ที่ช่วยให้ฟาร์มเล็กๆ จัดการได้อย่างมืออาชีพ